ครับตอนนี้ก็ บริเวณประมาณสักสี่ทุ่มแล้วนะครับ บริเวณรอบๆเต็นท์ เรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ต้มยำปลานิลผมได้ที่แล้วครับเดือดปุดๆแล้วครับ ผมก็ จะมา กินข้าวแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้ว ปรุงข้างนอกโดยใช้ถ้าชอบเปรี้ยวก็ นี่ครับมะนาว เราก็ได้พริกโดดนะครับ นี่ ใส่เข้าไปในหม้อนี้ ตอนนี้ น้ำต้มยำก็เดือดแล้วนะครับ ปลา ปลานิลผมก็ พร้อมแล้วครับ ทีนี้ก็ จะเป็นหน้าที่เอา ปลาใส่ใส่ไปแล้วห้ามคนนะครับค่อยปรุงทีหลัง ครับผม ปลัดเชาวฤทธิ์นะครับวันนี้ จะมาทดลองกางเต็นท์ K ทู fortress นะครับ ขนาด คนนอน สี่ถึงห้า คนได้นะครับขนาด ไซส์ใหญ่สุดของตระกูล เค ทู นะครับ วันนี้ใช้ K ทู fortress สีฟ้านะครับ ขนาดประมาณสองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่งครับแล้วก็ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ไปดูกันครับวันนี้เรา มาถึงมืดหน่อยนะครับ ครับในเบื้องต้นเราก็ จะกาง ground sheet ก่อนนะครับเป็นพื้นเต็นท์นะครับขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นเต็นท์เปียกในกรณีที่ ฝนตกพื้นแฉะนะครับเต็นท์ก็จะไม่เลอะนะครับแล้วก็ เป็นการกันน้ำได้อีกระดับหนึ่งก่อนที่มาถึงพื้นเต็นท์ครับ เปิดไฟ กลางเต็นท์นะครับ มาดูกันครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามืดตอนแรกๆแล้วก็ไขว้กันไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ดึงขึ้นมา เพื่อที่จะหา จุดกึ่งกลาง เจอจุดกึ่งกลางแล้วครับ แล้วก็มัด มัดไว้คร่าวๆก่อนนะครับจุดกึ่งกลาง ไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวเรา อันนี้ก่อน เดี๋ยวยุงเข้าครับ พอเสร็จรูปนี้เราก็จะใส่ แปะด้านข้างนะครับ ตอนนี้ได้ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดึงสมอ ไว้ทุกด้าน ทำทิ้งที่มืดๆนะครับ ตอนนี้เหลือ เฉพาะด้านหน้านะครับที่เป็น ที่เป็นทะเลนะครับผมจะไปให้ดู โดยการกางหลังคานะครับ กางหลังคาแบบนี้นะกรณีหน้าฝนนะครับหรือไม่ หน้าหนาวที่มีน้ำค้างนะครับเราก็กาง ถ้าเราไม่กางแล้วก็ม้วนเก็บ ตัวนี้นะครับแต่คืนนี้ ผมจะใช้เสาเสาทับกลางนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงของเต็นท์ประมาณ เมตรหกสิบถึงเมตรเจ็ดสิบนะครับข้างในยืนได้สบายครับ นอนได้ประมาณ สี่ถึงห้าคนครับ นี่ครับนี่คือ เค ทู fortress นะครับตอนนี้ก็ กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เอาเบ็ดมาด้วย แมลงเยอะนะครับคืนนี้ คืนเดือนมืดด้วยครับ พอดี ผมเตรียมเบ็ดมาด้วยครับไม่ทราบว่า จะได้หรือเปล่าครับนี่ครับเบ็ดโดยใช้ เหยื่อปลาหมึกนะครับ ก็จะใส่บริเวณนี้นะครับ คืนนี้จะใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกสัก สองถึงสามหลังดูครับเพราะว่าได้ยินเสียงปลาหุบนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเต็นท์แล้วก็เอา เครื่องนอนเข้าไปนอนในเต็นท์ได้นะครับเนื่องจากว่า มีพวกยุงพวกไม่รู้ว่าเป็นยุงหรือแมลงนะครับ นี่ครับ ตัวแบบนี้ครับเต็มเลยครับ นี่ครับเปิด ที่มันเกาะอยู่ตามเต็นท์นะครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับเสียงกระหึ่มเลยครับ ได้เตรียม เตาแก๊สปิกนิกเพื่อที่จะมาหุงข้าวก่อนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่กลางวัน แมลงก็ตอมเยอะเหลือเกินครับ ไปหุงข้าวกันครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาหุงข้าวนะครับ โดยใช้ แก๊สกระป๋องจุด กับอันนี้นะครับ ไม่ได้เอาที่เป๊กๆมา นี่ครับติดแล้วครับ ในระหว่างที่รอข้าวสุกครับผมก็ เอาเตรียมเหยื่อปลาหมึกมานะครับ เผื่อจะได้ปลาแล้วก็มาทำกับข้าวคืนนี้เลย ถ้าไม่ได้ปลาก็กิน ข้าวเปล่า แล้วก็ น้ำปลาครับ เดี๋ยวใส่ ใส่เหยื่อก่อนครับ ครับผมพอดี ได้ปลานิลมาตัวเล็กๆนะครับ ก็จะทำ ต้มยำ ที่นี่มือเลอะหมดเลยครับ นี่ครับ ลงไปปักเบ็ดมา ครับเราก็เตรียมเครื่อง เครื่องต้มยำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอข้าวสุก จะทำต้ม ต้มยำปลานิลกินครับ ใส่มะขามเปียกเข้าไป เราก็จะล้าง ล้างตะไคร้ออกก่อน หม้อด้วย รอข้าวสุกครับเดี๋ยวจะทำต้มปลากิน เราไปดูสิครับว่า ข้าวเราเป็นแบบไหนมั่ง สิบนาที เกือบได้ที่แล้วครับ อีกสักห้านาที ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะครับก็ ลำดับต่อไปก็ ต้มเครื่องต้มยำปลานิลครับ เราก็รอน้ำเดือดนะครับตอนนี้ เราก็ได้พริกโดดนะครับ นี่ ใส่เข้าไปในหม้อนี้ รอน้ำเดือด น้ำต้มยำก็เดือดแล้วนะครับ ปลา ปลานิลผมก็ พร้อมแล้วครับ ทีนี้ก็ จะเป็นหน้าที่เอา ปลาใส่ใส่ไปแล้วห้ามคนนะครับค่อยปรุงทีหลัง เรามาดูบรรยากาศ รอบเต็นท์ในยามดึกครับ ก็ได้ยินแต่เสียงพวก จิ้งหรีดนะครับ แล้วก็เสียงปลา ตอนนี้ ต้มยำปลา นิลผมเริ่มเดือดแล้วครับผมก็เลยจะต้องตักฟองนี้ออก นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงรสยังไม่ได้ใส่ ทีนี้จะเป็นการใส่พวก เครื่องปรุงครับ ก็จะมีพวก น้ำปลา ชูรสรสดีนี่นะครับ เบื้องต้นใส่รสดีไปก่อน ตอนแรกผมลืม ลืมใส่เกลือดับคาวไปนะครับ ใส่รสดีเข้าไป ใช้มือจกเอาเลยครับง่ายๆ นี่ครับ ผงนัวครับ ใส่เข้าไป นี่ น้ำปลา จริงๆน้ำปลามะนาวเติมข้างนอกได้อีกอีกรอบนะครับพริกป่นก็ได้เพราะว่า น้ำมะขามเปียกผมได้ใส่เข้าไปในนี้แล้ว น้ำมะขามเปียกนี่ครับมะขามเปียก ใส่ไปเยอะแล้ว ถ้าไม่เปรี้ยวเรามีมะนาว ตอนนี้ต้มยำปลานิลผมได้ที่แล้วครับเดือดปุดๆแล้วครับ ผมก็ จะมา กินข้าวแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้ว ปรุงข้างนอกเดี๋ยวใช้ถ้าชอบเปรี้ยวก็ นี่ครับมะนาว มะนาวหนึ่งลูก บีบเข้าไปครับ ยกออกครับ ปิดแก๊สไว้ เราก็มาดู ถ้ากินไม่หมดก็ไปกินตอนเช้าอีกรอบกินไม่เยอะครับ ข้าวก็หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุรักทุเลหน่อยนะครับเรื่องไฟ ใช้ไฟหัวส่อง นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็ตั้งเตาไว้ กินประมาณนี้ครับ พอดี ได้ยิน ได้ยินเสียงตุ๊กแกอีกแล้วครับ บริเวณมุมนี้ จะกินข้าวพอดีครับ เราเอาจานไปตักข้าวกิน ข้าวสุกร้อนๆเลยครับ นี่เขาเรียกว่าข้าวหุงขึ้นหม้อ นี่ก็กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับ มานั่งกินข้าว เสียงจิ้งหรีด นี่ครับกับข้าวผม ไปกินข้าวด้วยกันครับผม ครับตอนนี้ก็ บริเวณประมาณสักสี่ทุ่มแล้วนะครับ บริเวณรอบๆเต็นท์ เรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ข้าวก็กินอิ่มเรียบร้อย ก็เลยออกมาดูข้างนอก ได้ยินเสียง ปลานะครับปลาหุบ บริเวณพงพงหญ้าข้างหน้านี่ครับ นี่ครับตรงนี้เป็น เป็นน้ำทั้งนั้นเลยครับนะ